สวัสดีครับพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิเจริญพรอีกครั้งนะครับ เราก็อยู่ในหัวข้อไม่เห็นในเมื่อเราไม่เห็นพระเจ้าเราจะเชื่อได้ไงว่ามีพระเจ้าอยู่จริง ดังที่ครั้งที่แล้วผมได้กล่าวไปแล้วครับนักปรัชญากรีกบอกเลยว่าการที่มนุษย์รู้จักพระเจ้าได้ถึงแม้มองไม่เห็นเพราะพระเจ้าใส่บางอย่างในหัวสมองมนุษย์ครับก็คือคำว่า ไอ ซี หรือความเข้าใจ เมื่อมนุษย์เห็นสรรพสิ่งนะครับเขามองเขาไม่สามารถเขาไม่ได้เห็นแต่เขาเข้าใจได้ว่าทุกอย่างจะต้องมีผู้สร้างคำว่า ไอ ซี นะครับถ้าภาษาอังกฤษตรงตัวก็แปลว่าฉันเห็นแต่จริงๆแล้วก็ใช้ในบทที่ว่าฉันเข้าใจแล้วและความเข้าใจนี้เองทำให้มนุษย์เนี่ยเชื่อได้ว่ามีพระเจ้าจริงมีผู้สร้างจริงถึงแม้เขามองไม่เห็น พี่น้องครับเมื่อคุณเห็นสรรพสิ่งที่ยอดเยี่ยมออกแบบเยี่ยมคุณเถียงไม่ลงพระเจ้าผมถามพี่น้องหน่อย ท่านทราบไหมนาฬิกายี่ห้อไหนดีที่สุดในโลก นาฬิกายี่ห้อที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ออกแบบโดยนักวิศวกรชาวฝรั่งเศส เขาผลิตเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้ว นาฬิกาของเขาเนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาที่เดินตรงที่สุดในโลกเดินตรงยังไงครับ สองพัน ปีนะครับ จะเดินเพี้ยนแค่เสี้ยววินาทีเดียว ฮะครึ่งวินาทีอ่ะ สองพัน ปีมันจะเดินเพี้ยนแค่ครึ่งวินาทีเอง คือ สองพัน ปีเด็กหันกลับมาครึ่งวินาทีมันก็เดินตรงเหมือนเดิมละ สมัยร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับนาฬิกาชั้นนำของโลกเนี่ยเวลาตรงไม่ตรงนะครับเวลาดูว่าตรงไม่ตรงเนี่ยต้องเอาของคนนี้เทียบครับเพราะนาฬิกาเขาถือว่าตรงที่สุดในโลกเลยนาฬิกายี่ห้อชั้นนำของโลกดังๆต่างๆเนี่ยเวลาตรงไม่ตรงต้องเขาเทียบ วันหนึ่งก็มีผู้สื่อข่าวไปถามวิศวกรชาวฝรั่งเศสคนนี้แหละครับถามงี้ สวัสดีครับท่านวิศวกรสวัสดีครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าไงครับเนี่ยขอถามนิดนึง ชาวบ้านชาวช่องนาฬิกาชั้นนำของโลกเนี่ยเวลาตรงไม่ตรงเนี่ย เอาของคุณเทียบอยากจะถามจริงแล้วนาฬิกาของคุณเนี่ยตรงไม่ตรงเอาของใครเทียบ คุณรู้ไหมครับนักวิศวกรชาวฝรั่งเศสตอบว่าไงคุณครับ ผมใช้เวลาออกแบบสร้างนาฬิกาเรือนนี้สิบกว่าปี ถ้าคุณจะถามผมว่าผมสร้างยังไงใช้อะไรเทียบว่าตรงไม่ตรง ผมใช้การหมุนของโลกหนึ่งวันแล้วโลกหมุนรอบอาทิตย์หนึ่งปีสังเกตแล้วก็ปรับ เครื่องจักรของผมเครื่องมือนี้จนกว่านาฬิกาผมจะตรงได้ ถ้าคุณถามผมว่าผมใช้อะไรในการเทียบ ผมใช้ของจริงครับ ของจริง แล้วเขาก็ยื่นนาฬิกาเขาขึ้นมาแล้วถามผู้สื่อข่าวนั้นบอกว่า เมื่อคนหนึ่งเห็นนาฬิกาที่ผมสร้างเห็นนาฬิกาที่ผมสร้างแล้วบอกว่า โอ้โหมันไม่มีทางเกิดขึ้นเองจะต้องมีผู้สร้างแน่นอนและผู้สร้างมันต้องเยี่ยมจริงด้วยมันถึงเดินตรงขนาดนี้ คุณทราบไหมครับ นาฬิกาที่ผมสร้าง สองพัน ปีเดินเพี้ยนครึ่งวินาที แต่นาฬิกาของจริงนะ ที่ผมเลียนแบบนะครับ ตั้งแต่มีมันมานะมันไม่เคยเดินเพี้ยนแม้แต่ครึ่งวินาทีเลย ถ้าคนหนึ่งเห็นนาฬิกาที่ผมสร้างแล้วบอกว่าเกิดขึ้นเองไม่ได้จะต้องมีผู้ออกแบบและผู้ออกแบบต้องเยี่ยม แต่เมื่อคนหนึ่งมองของจริง และพูดอย่างนี้ มันเกิดขึ้นเองคุณรู้ไหมครับวิศวกรชาวฝรั่งเศสพูดนี่ว่าไงครับ คนที่บอกว่าของจริงเกิดขึ้นเองผมไม่ทราบจริงๆครับเขามีปัญหาที่ซีกสมองส่วนไหน พี่น้องครับท่านผู้ชมครับถึงแม้เราไม่เห็นพระเจ้าแต่เรารู้ว่ามีจริงเพราะทำไมครับเพราะเรามี ไอ ซี ที่พระเจ้าใส่ไว้ในหัวเรามีความเข้าใจครับ พี่น้องครับ ผมเนี่ยเคยเถียงกับเด็กอนุบาลสามมาแล้วครับ ไม่น่าเชื่อนะผมเคยเถียงเด็กอนุบาลสามที่จังหวัดกาฬสินธุ์ วันหนึ่งผมไปครับและผมบอกเด็กคนนี้ครับเด็กอนุบาลสามบอกว่าหนู โลกนี้กำลังหมุนอยู่นะเด็กคนนั้นว่ารู้ไหมครับผมไม่เชื่อนะ โลกนี้อยู่เฉยๆโลกนี้ไม่หมุนผมว่าเฮ้ยต้องเชื่อนะนะเว้ยลูกโลกนี้กำลังหมุนอยู่เด็กคนนี้ไม่เชื่อไม่เชื่อนะโกหกโลกนี้เฉย ผมก็เลยถามเด็กคนนี้ว่าลูกทำไมลูกเชื่อว่าโลกนี้อยู่เฉยๆอะลูกไม่เชื่อว่าโลกหมุนทำไมลูกไม่เชื่อว่าโลกหมุนล่ะมันว่าไงรู้ไหมครับเด็กคนนี้ นะครับถ้าโลกหมุนผมก็ต้องหมุนด้วยสินี่ผมอยู่เฉยแต่ว่าโลกไม่หมุน ท่านผู้ชมครับ ไม่ ผมไม่ทราบจะอธิบายให้เด็กคนนี้เชื่อได้ไงว่าโลกนี้หมุนอยู่อธิบายไงนี่คนนี้ก็ไม่เชื่อแต่ผมได้ข้อคิดอย่างหนึ่งครับ ถึงแม้เด็กคนนี้ไม่เชื่อว่าโลกนี้กำลังหมุนอยู่แต่ความจริงโลกก็ยังหมุนอยู่ ความจริงเป็นความจริงถึงคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อความจริงก็ยังเป็นความจริง ท่านผู้ชมครับโลกนี้ถูกสร้างโดยพระเจ้าถึงแม้ท่านมองไม่เห็นแต่นี่คือความจริงท่านถูกสร้างให้มี ไอ ซี ท่านเข้าใจได้ อยู่ที่ว่าท่านจะยอมรับหรือปฏิเสธ แต่ถึงแม้ท่านไม่เชื่อความจริงก็ยังเป็นความจริงครับพระเจ้าเป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง ท่านผู้ชมครับ ถึงแม้เรามองไม่เห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างแต่ขอแล้วทำไมครับเปิดใจเถอะครับ ถ่อมใจพระผู้สร้างพระองค์เป็นผู้สร้างท่านเพียงแต่ท่านเปิดใจ บอกว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เป็นผู้สร้างข้าพระองค์อยากรู้จักพระองค์ผมเชื่อแน่นอนครับพระเจ้าจะให้ท่านผู้ชมรู้จักและยิ่งกว่านั้นรู้จักความรักและความรอดของพระองค์ครับ สำหรับวันนี้ รายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิเดชพรขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันครั้งต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ของที่ป้าได้รับวันนี้นะคะ ป้าดีใจมากค่ะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ หลานจะได้อิ่มไปได้อีกหลายมื้อค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ทิ้ง ลูกหลาน ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ